รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามารีญาก็ได้ใช้แล้วก็รู้จัก แอล จี ตั้งแต่เราเด็กเนาะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะโตมาควบคู่กับ
อืม
แอล จี อะค่ะ ก็เลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
เออ
ที่เขาได้มาร่วมเป็น guest speaker สำหรับงานนี้โดยเฉพาะการที่เขาแคร์แล้วก็ใส่ใจเรื่อง sustainability กับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อืม
มันก็ตรงเป้าหมายของเรามากๆเลย
แล้วก็เป็น topic ที่มารีญาคือแบบคอเอาเรื่องนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเป็น topic ที่มันสำคัญมาก แล้วก็
อืม
รู้สึกดีใจค่ะ ที่หลาย ๆ ที่ในเมืองไทยเริ่มแคร์มากขึ้น แล้วก็บริษัทอย่างเช่น
อืม
แอล จี ก็อย่างเช่นก็ก็แคร์ถึง sustainability เช่นกันนะคะ
อืมอืมทำไม
Very important
เออ
โอเคอันนี้จะไปเข้าโรงแรมแล้วนะ
อ่ะ สำหรับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยที่ในเรื่องของการแบบดูแลรักษาแล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาติเงี้ยมารีญามองว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับสังคมในยุคนี้บ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม คิดว่าสังคมสมัยนี้ค่ะเราก็จะใช้พลังงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเมื่อนะเมื่อเราไปสู่ความ
อืม
development มากขึ้นเนาะมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะที่เราต้องใส่ใจว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยมี impact อะไรบ้างต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
และคิดว่าคนเราทุกคนนะคะเราไม่ว่าเราจะใช้อะไรหรือว่าซื้ออะไรอะค่ะบางทีเราก็เครียดเยอะอยู่แล้วเราจะต้องมาคิดเรื่องนี้ด้วยเหรอมันก็ยากก็เลยคิดว่ามันสำคัญที่บริษัทนั่นเองค่ะที่ต้องดูแลเรื่องนี้แล้วก็ให้ความสะดวกสบายให้กับเอ่อ
อืม อืมอืม อืม
consumer ต่างๆค่ะ
เออมันไม่ได้ย้อนแย้งกันเนอะกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ากับการดูแลธรรมชาติมันสามารถควบคู่ไปกันได้
ใช่คิดว่าสมัยนี้เราก็ต้องหาทางที่จะควบคู่กับการที่จะใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีความ
อืม
sustainability ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องอยู่ในโลกเป็นจริงเนาะความเป็นจริงว่าเราต้องเราต้องใช้นะตอนนี้แต่ว่าใช้ยังไงให้ให้มันมี
อืม อืม
impact ดีหรือว่า impact น้อยที่สุดต่อสิ่งแวดล้อม
เออทุกวันนี้มารีญายังมีแคมเปญอะไรที่ยังทำยังลุยอยู่บ้างคะ
อ่าคิดว่ามีแคมเปญเยอะเหมือนกันเลยค่ะเอ่อทั้งเรื่องเกี่ยวกับอากาศทั้งเรื่องเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ดินนะคะเอ่อแคมเปญทั้งหมดเลยเนี่ยก็สามารถดูตาทาง
เออ อืม เออ
Instagram ของ Maria ได้ Maria Lynn Aaron นะคะ
อืม อืม
แล้วจริงๆก็มีแคมเปญอันนึงของวันเกิดของ Maria เดือนที่แล้วอะค่ะ
อืม
ที่เราจะเรียกกันว่าเอ่อทะเลใจไปกับ
อ่า
Maria นะคะเอ่อเทใจทะเลใจไปกับ Maria ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มเทใจเนาะเอิ่มที่ช่วยในเรื่องของอนุรักษ์เอิ่มน้ำแล้วก็ beach ต่างๆที่อยู่แถวชุมชนเอิ่มในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยอะค่ะแล้วใครที่บริจาคเข้ามานะคะก็จะมีสามคนที่มารีญาจะพาไปด้วยในทริปนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้บริจาคหรือว่าดูโปรเจกต์นี้นะคะก็เชิญไปดูเลย
อืม อืม อ่าอ่า อืม อ่าอย่างล่าสุดอ่ะประเด็นที่แบบหลายคนกำลังกังวลมากเลยคือเรื่องของอากาศ พีเอ็ม
ค่ะ
หนักๆเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมารีญาตรงนั้นเรามองกับปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืมคิดว่าอากาศเป็นอะไรที่ impact เราทุกคนเนาะ
อืม
คิดว่าถ้าจะดูข้อมูลเรื่องนี้อะค่ะเมียก็สามารถแนะนำให้ทุกคนไปที่ Clean Air Act Thailand นะคะ Clean Air Act Network เขาจะมีข้อมูลทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถไปช่วยได้ทางแพลตฟอร์มของเขา
อืม อืมแล้ววันนี้เราอยากจะให้มันแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับกับ เรื่องของสภาพอากาศที่มันแบบย่ำแย่ลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ โอคิดว่ามีหลายเรื่องค่ะไม่ใช่แค่อากาศที่อันตรายต่อสุขภาพของเราอืมคิดว่าเราต้องตระหนักมากขึ้นแล้ว
อืม
ว่าเอิ่มใครที่เป็นหนึ่งในเอิ่มกระบวนการที่ทำให้อากาศแย่ขึ้นนะคะก็ต้องหาทางที่จะลด
จบแล้ว
และจริงๆพรบอากาศสะอาดนี่แหละค่ะก็เป็น comprehensive framework ที่ทุกคนจะมี benefit จากสิ่งนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนแค่เข้าใจมากขึ้นว่าพรบอากาศสะอาดคืออะไรก็เข้าไปดูได้เลยใน
อย่าง
อ่า
Clean Air Network
อย่างปีนี้นอกจากโปรเจกต์ธรรมชาติวันเกิดแล้วหลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรในปีนี้บ้าง
Thailand ค่ะ โปรเจกต์ก็จะมาเรื่อยๆเลยค่ะเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันคือทุกอย่างจริงๆ
อืม อืม
เอ่อและทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็มี impact ต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะก็คิดว่าโปรเจกต์ที่จะออกมาเมย์ก็จะพยายามหาทางที่จะทำให้ creative มากขึ้นทำให้คนที่มาจอยเนี่ยมีความสุขด้วยค่ะก็รอติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าอ่าล่าสุดก็กลับมาจับไมค์ด้วยเนาะเป็นนักร้อง
ทำไม yes โอ้ยตื่นเต้นมากได้ทำงานกับรุ่นพี่นางงามสองสาว
เราเราเราเด็กสุดเลยเหรอะคะ
สนุกมาก เราเด็กสุดเลยค่ะในในกลุ่มนี้รุ่นพี่นางงามค่ะใช่
เออกับกับกับมาวันนี้เป็นจะทำเป็นโปรเจกต์แค่เพลง by เพลงหรือว่ายังไงคะมันจะมีการต่อเนื่องไหม
ค่ะ ตอนนี้มีแค่เพลงเดียวค่ะแต่ว่าถ้าทุกคนฟังและชอบก็ถ้ามีแบบว่าเอ่อเสียงเยอะๆจากท่านผู้ชมนะคะ
อืม อืม
อาจจะมีเพลงที่สองแต่ว่าต้องถาม White Fox อีกทีนึง
จริงๆพอกลับได้กลับมาร้องเพลงจริงจังมันคุ้นเคย
อ่า
ค่ะ
มั้ยมันรู้สึกว่า
โอ้ยมันเหมือนเป็นกล้ามเนื้อค่ะที่เราไม่ได้ใช้มายานานมาก
อืม เออเออ
แล้วกลับมาใช้เราก็ต้องเหมือนเริ่มใหม่เอ่มแต่รู้สึกว่ามันเป็นทางที่เราอยากจะโฟกัสละตอนนี้มันเป็นอะไรที่เรารักจริงๆข้างในอะค่ะก็หวังว่าปีนี้มันอาจจะแบบอยากจะ
อืม
grow ตัวเองก่อนอยากจะฝึกฝนตัวเองให้ร้องให้เก่งก่อนแล้วก็อาจจะแบบเขียนเขียนเพลงของตัวเองก่อนค่ะแล้วก็จะ
อืม อืม
ค่อยๆปล่อยออกไปแบบเล็กๆเบาๆ
อ่า
เห็นว่า
ให้คนชิม
เห็นว่าสามคนมารวมกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับซิงเกิล
อืม
จริงค่ะไม่ง่าย
อืม
นี้เออฮะยังไงเล่า
เลยค่ะ
เออ
ซิเล่าซิเออ
เอ่อใช้เวลาประมาณสองปีค่ะเพราะว่าเราเริ่มคุยกันตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะแล้วก็ตอนโควิดมาทุกอย่างก็ช้าแล้วทุกอย่างก็หยุดเอ่อแล้วตอนทุกอย่างมันเริ่มกลับมาใหม่แต่ละคนก็ทำงานหนักมาก
อืม อืมอืม อืม
ต้องต้องโกยเนาะแบบหลังจากโควิดเราแบบทุกคนจนหมดเลยค่ะเราก็เลยต้องต้องหาทางเอ่อก็เลยหาวันที่จะนัดกันสามสาวเนี่ยยากมากๆก็เลยการที่เราสามารถได้แบบชิ้นงานนี้ออกมาเป็นอะไรที่พวกเราภูมิใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เอิ่มต้องอยากให้ทุกคนไปดูมิวสิกวิดีโอค่ะ
อืม เออ อ่า
เพราะว่าน้องแนทเนี่ยเขาก็เริ่มจากการที่แบบเขารักด้านนี้มากๆเขาชอบร้องเพลงเนาะถ้าใครดูเอ่อละครของแนทก็จะรู้เนาะ
อืม อืม อ่าอ่า เออ
เอิ่มเขาก็เลยได้เหมือนเป็น dream ของเขาที่จะเป็นนักร้อง
อืม
นี่ก็เป็นความฝันของเขา แล้วก็เขาก็ฝึกฝน ตอนนี้เขาเต้นเก่งมากเลย จากคนที่ขยับขาแขนไม่ได้แบบว่าตัวยาวด้วยเนาะ
อืม เออ เออ
ไม่ไม่ไม่เชื่อว่าเขาสามารถเดินแบบสง่าขนาดนั้นได้ เพราะตอนเขาเต้นคือแบบไม่ได้เลยตอนแรกนะ
อืม
แต่ตอนนี้คือสุดปังมากทุกคนต้องไปดูนะคะ
เออ
โอเคไหมแล้วก็น้ำตาลทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
เออ
นางแบบคนแซ่บเนาะแต่ครั้งนี้เขามาแบบเป็นแรปเปอร์ก็เป็นแบบมุมเท่มากของเขาก็อยากให้ทุกคนไปดูค่ะ
เออ เออ
อ่ะแล้ว
แฟนๆก็เลย
แล้วในส่วนของ
แล้ว
บอกว่ามีบ้านมีมงมีเพลง
ตัวเอง เออ
ต้องเอาให้ครบค่ะเอาหมดค่ะ
เออ
อ่ะแล้วสำหรับเราล่ะสำหรับเรา
สำหรับเรา
<laughs> สำหรับเราล่ะคะ
อ่ะเรื่องการร้องเพลงกับเรื่องการเต้นคือ มืออาชีพอยู่แล้ว
Oh, thank you.
<laughs>
<laughs> เออเป็นอะไรที่เราชอบค่ะ และคิดว่าการที่เราเคยเต้นตั้งแต่เด็กเลย มันแบบ dancing is in my bones, in my blood อ่ะ
อ่า
ชอบเต้นค่ะ ก็เลย happy ได้ได้ทำสิ่งนี้
เป็น train เป็นเทรนเนอร์ให้เพื่อนๆไหมคะ
ไม่รู้ว่าเรา train เขาหรือเปล่าเขาเก่งอยู่แล้วสองคนเขาจับอะไรได้ไวค่ะเอ่มคิดว่าแต่ละคนเราก็ได้เรียนรู้หลาย
เออ
ๆ อย่างจากกันและกัน เราก็เห็น
อืม
work ethic ของเขาเนอะ
อืม
เราอาจจะได้ประกวดเวทีเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้ร่วมงานด้วยกันมากขนาดนี้มาก่อน
อืม
แล้วพอได้ร่วมงานจริง ๆ แล้วก็เห็นว่าแต่ละคนเขาทำงานแบบไหนมัน
อืม
มันเราแบบให้ energy ต่อกันและกันนะคะ
แฟ
love
อืม
นๆถึงขั้นแฟนๆถึงขั้นเอ่ยปากว่าเป็นการรวมตัวของสามตัวแม่ในโปรเจกต์นี้เลยนะ
มาก ก็
อืม
เออ
สามแม่ครัวใช่ค่ะสามแม่ครัวถ้าใครอยากจะจ้างสามแม่ครัวก็โทรมาได้เลยนะคะ
<laughs> เออ
เราไปได้สามคนเดี๋ยวหาหาทาง
พร้อมขึ้น stage เสมอเลยเออ
พร้อมค่ะ
อืมแล้วในส่วนตัวเราเราจะแบบว่าร้องคนเดียวมาที่บอกว่าอยากกลับมาร้องเพลงอีก
yes ค่ะ
อ่า
อืมอันนี้ต้องรอดูก่อนเออชอบการขึ้นเวทีกับเพื่อนๆนะคะมารีญาเป็นคนที่เป็น
อืม
introvert จริงๆ การออกมาคุยกับคนหลายคนเป็นอะไรที่กลัวมาก
อืม
อันนี้เป็นแบบพี่ๆแบบมารีญาให้เกียรติมากๆเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าแบบไม่ค่อยทำแบบนี้
เออ เออ
<laughs> เอ่มก็เลยชอบขึ้นเวทีกับเพื่อนๆมากกว่า
เออ
ถ้าเดี่ยวก็เดี๋ยวจะเอิ่มอาจจะเป็นแค่แบบ Instagram หรือว่าเป็นไลฟ์อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
แต่
อย่างความ
ต้องรอ
เราก็แต่เรา
intro
ดู
ก็ขึ้น
อย่างความ introvert อะไรเงี้ยมารีญาเราเราเราทำแบ่ง part กับการทำงานยังไงบ้างคะมันยากแค่ไหนคะ
ทำยังไง อืมคิดว่าการที่เราได้ทำงานในเอ่อ entertainment อ่ะมันเป็นอะไรที่มารีญาต้องขอบคุณมากๆเลยเพราะมันทำให้เราต้องกล้า
อืม อืม
แบบสามสองหนึ่งต้องออกเวทีแล้วมันแบบกลัวก็ไม่ได้แล้วมันต้องออกแล้วมันก็ฝึกให้เราแบบว่าเหมือนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็เอ่มความรู้สึกมากขึ้นนะคะซึ่งคิดว่ามันก็ช่วยในชีวิตประจำวันเราด้วยเนาะทำให้เราสามารถสื่อสารกับเพื่อนได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อ่า อืม อ่า อืม อืม เออร่างกายเรามีต่อต้านไหมฮะแบบจิตใจข้างในเราอะไรเงี้ย inner มีต่อต้านไหม
บางทีมันจะเออทำอะไรอยู่แบบแล้วบางที
เออ
มันมีสั่นๆมาก่อนขึ้นน่ะ
เสร็จ แน่นอนค่ะสั่นมากแล้วก็บางทีแบบหลังจากเราก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมอะไรเสร็จออกไปข้างนอกก็ยัง
โอ้โห มูเหมือนกันนะเราอ่ะ
ก็ก็ยังแบบเรากลัวเราก็ต้องต้องเอ่อพึ่งพานิดนึง
เออ เออเออ
อ่า
แต่ว่าหลังจากนั้นอะบางทีเราก็จะกลับไปคิดว่าเฮ้ยเราทำดีหรือเปล่าเราคนคิดยังไงกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ค่ะ
อืม
เอ่มก็เลยจะพยายามแบบปล่อยตัวมากขึ้นในทางที่แบบเหมือนมีความสุขมากขึ้นตอนออกมาเจอผู้คนออกมา
อืม
อ่า
แสดงจะได้ happy
จริงๆมันมีฝึกมาฝึกฝึกฝึกกับตัวเองว่าเวลาฉันไปเจอคนมากๆหรือเจอต้องพูด speech อะไรเงี้ยมันต้องฝึกตัวเองไหมหรือว่า
เอ่มจริงๆมันควรที่จะฝึกค่ะแต่ว่าคิดว่าการฝึกของเราก็คือการทำ
โอ้ปฏิบัติ
อืม
เอามาทำปฏิบัติจริงเลยฝึกหน้างานเลยค่ะ
จริง
อ่าแล้วอย่างเป็น introvert ตอนอย่างนี้แล้วตอนนี้ที่เขาเชียร์กันกับกวินนี่ยังไงบ้างฮะ
อืม ก็อะไรล่ะคะ
กับเอ่อนัก
กวิน
กวิน
ฟุตบอลท่านหนึ่ง
ที่เราไปออกรายการด้วยกัน
อ๋อ เขาก็เชียร์ไปค่ะ
เออแล้วยังไงมันเชียร์ขึ้นไหมฮะมาริยา
เชียร์ขึ้นหรือเปล่าก็ต้องเชียร์ต่อไปค่ะ
<laughs> ไปเจอไปเจอกันแล้วมีการพูดคุยอะไรกันยังไงบ้างฮะ
อ๋อพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะแล้วเอ่มเราก็ได้เจอกันแค่วันงานนั่นแหละค่ะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน
อืม อืม
แล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากเขาก็พาคุณแม่มาด้วย
อืม อ่
อืม
ซึ่งแบบคล้ายๆเราเลยเราก็ชอบพาแม่ไปทุกๆที่อะค่ะ
า เออ
เออ
ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยคนนี้แบบจิตใจดีร้องเพลงเก่งเล่นกีฬาก็เก่งก็
รักครอบครัว อ่า
เออ
เออ
very แบบ
สเปคเรา
very สเปคเราหรือเปล่าเออไม่แน่ใจค่ะไม่ไม่ได้มีสเปคขนาดนั้นค่ะ
เออ
คือเราไม่ได้ เรายังไม่รู้จักเขา
อืม
เออ
ตอนนี้
อ่า
หน้ากำแพงมันดูตื่นเต้นอะไรตอนตอนเราเจอเขาหลังกำแพงมีตื่นเต้นบ้างเหรอ
ตื่นเต้นสิคะ
เออ
เออ
ตื่นตื่นเต้นในรูปแบบไหนตื่นเต้นในรูปแบบไหน
ตื่นเต้นสิ ตื่นเต้นยังไงเหรอ
เขาทักแบบมาแบบแบบ
มันตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าหนึ่งออกรายการมาจะเอิ่มตื่นเต้นอยู่แล้วพอเราก็ต้องไปรับมุกไทยเนาะเราก็แบบ
เร็วเร็วเป็นส่วนตัวไหม
อืม
เราจะทันไหมวะเราจะ
อืม
เออ
ยังไงเราก็ตื่นเต้นเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วไปร้องเพลงด้วยก็เอิ่มตื่นเต้นอีกระดับหนึ่งเลยค่ะแล้วก็ต้องไปทายด้วยว่าเขาคือใครก็ตื่นเต้นระดับที่สามอีกแล้วพอเจอเขาอีกทีโหรู้ว่าเขาคือใครทำอะไรก็ตื่นเต้นระดับที่ห้าแล้วค่ะ
เออ เออ
คือมันก็ตื่นเต้นไปเรื่อยๆแหละค่ะเอิ่มคำถามคืออะไรเหรอ
อัพเลเวล <laughs>
คำถามคือตื่นเต้นหรือเปล่า
ชอบเออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ชอบมากเออ
ไม่เพราะเพราะว่าล่าสุดที่สัมเขามาเขาก็บอกว่าเขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะตื่นเต้น
อ่า
เราก็สวยสมมง
อ๋อว้าวขอบคุณค่ะ
อืม
เออจริงๆมารีญารู้จักเขามาก่อนหน้านี้ไหมคะหรือว่าครั้งแรกเลย
ไม่รู้ครั้งแรกเลย
first impression เลยที่เจอ
รู้ไหมว่าเขาเป็นนักฟุตบอลเป็นมือโก
first time รู้ตอนนี้รู้แล้วค่ะ
อ่าแต่ว่าเป็นการไปศึกษาประวัติเขาก่อนว่าเขาเป็นใคร
อ้าว
ศึกษาใช่ใช่ค่ะ
แล้ว อ่า
แต่เขารู้เรื่องเราเยอะนะเขาติดตามเราตั้งแต่ประกวดเลย
เออ
จริงหรือเปล่า
จริงเขาบอก
จริง
หรือเปล่าหรือว่า
เลย
เออ
เขาทำการบ้านดีก่อนออกรายการข้ามกำแพงเนาะ
<laughs> ไม่เชื่อหรอเราไม่เชื่อหรอ
ใช่ตอนนี้ยังไม่เชื่อค่ะ
เออ
แต่เขาแต่เขาบอกว่ามีอะไรฝากถึงไหมเขาบอกว่าเขาสวยเธอสวยมาก
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ
<laughs> เอ่มอันนี้เราก็ top ห้าเนาะก็อยู่
อ่าการันตีเหรอคะการันตี
top การันก็ต้องการันตีนิดนึงอ่ะแต่ว่าคิดว่าเมียชอบเขาที่เขาเป็นคนเก่ง
เออ
อืม
ก็อยาก
อืม
เออ
ชมกลับว่าเขาเขาเก่งมาก
อืมแล้วพอถามว่าเขารักธรรมชาติไหมเขาบอกว่าก็อยากให้เราชวนไปธรรมชาติ
เออ
อ๋อเหรอคะ
บ้างเขาก็พร้อม
เออ
ก็จริงๆมีโครงการมาเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวเมียก็จะเชิญทุกๆคนแหละ
เออ อ่าที่
เออ
เขาว่างก็ต้องมานะคะ
เออจริงๆเราคิดว่ามันเพราะ
พูดหรือบังคับ
<laughs> บังคับ
เพราะจังหวะอะไรหรือหรือ moment อะไรมาริยาที่ทำให้คนแบบว่ากลายเป็นแบบว่าจับจิ้นคู่เรา
จิน
เออ
อะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจต้องถามเขาค่ะ
เออ
เออแต่ตอนนั้นในรายการมันมีจังหวะเล่นกันหรือแอลกันหรือแบบแซวกันอะไร
อืม อืม
หรือมันคุยกันถูกคอตรงไหนเราได้กลับย้อนกลับไปดูไหม
อย่างเงี้ยไหมคะ
อืมคิดว่า energy เราก็อาจจะคล้ายๆกันหรือเปล่า
อ่า
ณตอนนั้นเอ่ม อืมต้องต้องถามคนดูมากกว่าค่ะแล้วก็แบบคนคนที่อยู่บนเอ่มกรรมการวันนั้น
อ่า
แต่มารีญารู้ใช่ไหมว่ากระแสว่าคนเขาเชียร์เราแบบว่าโอ้ยดูเหมาะสมดูแบบว่าเข้าขากันดี
เออ อืม
ดู spark กันดี
เออ
อืม
ไม่ให้เราไม่ให้เราใช้แบบชีวิตโสดโสดกันนะคะ
perfect match เออ
คนแบบเชียร์อะไรตอนนี้เราต้องแบบ
คนสวยจะโสดได้ไม่นานค่ะมาริยา
I see
เออ
เออพรุ่งนี้มีดอกไม้ยังมีดอกไม้ยัง
<laughs> ขอบคุณ พรุ่งนี้เหรอคะ
เออ เดี๋ยวเขาส่งมาให้นะ
<laughs> พรุ่งนี้คือพรุ่งนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะรับดอกไม้หรือเปล่าเดี๋ยวรอ
เออ
เดี๋ยวเขาส่งมานั้นในฐานะเพื่อนร่วมงานนะ
ดูค่ะ เขาจะส่งเหรอคะ
เอ้ยพูดแล้วเออ
เอ้ยเดี๋ยวรอดูค่ะ
แต่ถ้าเขาส่งมาเราก็ไม่ติดใช่ไหม
<laughs> ไม่ติดค่ะแต่ขอไม่เอาแบบขยะเยอะนะคะขอแบบว่า
อ่า
ดอกไม้ดอกเดียวก็ได้
ต้อง zero waste อย่าง
เออ
นี้
zero waste ค่ะ
เอออยากฝากบอกอะไรถึงคนที่เชียร์ไหมคะว่าแฟนๆที่เขาเชียร์แบบจะเป็นไปได้ไหมอยากให้เป็นไปได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
yes เอ่มก็ ก็ต้องเชียร์ต่อไปค่ะ ตอนนี้เมียโฟกัสเรื่องงานมากๆเอิ่ม
อ่า อ่า
อืมแล้ว
แล้วก็เรื่องครอบครัวด้วย
อ่า
เอิ่มแล้วก็เรื่องแบบการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ คิดว่าการที่เราต้องโฟกัสกับตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย
อ่า อืม
แบบพรุ่งนี้เป็นวาเลนไทน์ด้วยเนาะ
อืม
คิดว่าเอิ่มเราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องมีคู่รักก็ได้ เราควรที่จะรักตัวเองดูแลตัวเอง
อืม
เอิ่มถนอม relationship ที่เรามีอยู่ในชีวิตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อน
อืม
ใช่ค่ะพรุ่งนี้มารีญาก็มีเดทของเรากับกับหมอสูค่ะ
อ่ะ
ก็
ตรวจสุขภาพเหรอคะ
ตรวจสุขภาพประจำปีภายในค่ะ
อ่า
ในวันวาเลนไทน์เนี่ยนะ
วาเลนไทน์ค่ะครบรอบเราก็เลยรู้ว่าโอเคถึงเวลาละ
เออ เออ
อ่ะสวยสมมง top ห้า
โอเค
เอาแสดงแสดงว่าคือตอนนี้ก็คือโสดอยากใช้ชีวิตโสดก่อน
ใช่ค่ะ
ใช้คำ
อ่า
มากๆเลยค่ะ
ว่าห่วงห่วงความโสดได้ไหม
แต่ก็ไม่ปิดเนาะ ไม่ปิด
อืม
สามารถศึกษาได้คุยได้
เราก็จะ คุยได้ค่ะ ถ้าถ้ามันเอิ่มเข้ามาอยู่ในแบบเอิ่มช่วงชีวิตของมารีญาได้แบบว่าช่วยเสริมแบบเรื่องงานได้ช่วยในเรื่องของครอบครัวได้ก็ไม่ได้ปิดค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็อยากจะใช้ชีวิตโสดของเราแบบเต็มที่
แต่ดูเหมือนแต่ดูเหมือนเรายังไม่พร้อมเนอะเราอยากจะโสดไปก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช้คำว่าห่วงความโสดได้ไหมตอนนี้
อยากจะ
โสดค่ะ
ห่วงความโสด
โสดโสด
ก็จริงๆก็ห่วงเหมือนกันค่ะเพราะว่าคิดว่าในชีวิตเราเอิ่มตั้งแต่เด็กเลยมารีญาก็ไม่ได้มีช่วงเวลาที่โสดนานขนาดนั้นนะคะ
อ่า
สมัยเด็กเนาะ
อืมอื ม
top five เหมือนเราเนี่ย เหรอหลอกเล่นหลอกเล่นแต่แต่มันสำคัญค่ะที่เราต้องใช้เวลากับตัวเอง เราต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขอะค่ะก็เลยคิดว่าเราก็ห่วงเอิ่มการโสดของเรา
อืม
ไม่งั้นเขาถามเลยโสดนานที่สุดในชีวิตกี่เดือน
อืม
อืม
กี่ปี
อาจจะแบบไม่เกินปีหนึ่ง
อื
ที่
เออ
ม
แบบโสดจริงๆ
อืม
อืมหรือว่าแต่ก่อนเราจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ขนาดนั้นก็ได้
อืม เพราะเราคือ top ห้า
เออว่าเราคือเขา
เพราะเราคือ top ห้า